สวัสดีค่ะ อยู่กับแอนนุกกี้นะคะ ช่วงค่ำวันนี้นะคะ แอดก็มาทันนะคะ ในการรำนะคะ ไม่รู้ว่า รำขอพรหรือว่ารำแก้บนนะคะ ก็มีนางรำทั้งหมด
เจ้าเอ๋ยรัตนานอผู้ลำหล่อแต่ก่อนนอเจ้าไหว้ปู
2 3 4 5 6 7 นะคะมีนางรำทั้งหมด 7 คนนะคะ
ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
ที่เดิมบ่
ที่เดิมบ่
เพลงมันยาว
เลขจะออก375
อ้าว
อย่าเผาขายบ้านให้ขายผัวไปก่อน ขายผัวเด้อพี่น้องเด้อ
แม่คะอันนี้รำให้ใครคะ
นี่เจ้าของคนไปสัมภาษณ์เลย
เอาพวกเจ้าคนอุดร
นี่ลูกเรานี่เป็นตะแพงค่ะ
อุดรก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่องหมวดปืนเด้อ
แก้บนบ่
รำ
ทำถวายนี่แล้ว
อ๋อรำถวายอ๋อค่ะ
ลูกมันอยู่สหรัฐคุณบอกลูกเรา
อืม ก็เป็น FC นะคะที่เดินทางมานะคะ ก็ให้แม่ออฟนะคะนำทีมนางรำนะคะ มารำขอพรนะคะรำขอพรองค์พ่อปู่ปาริจิต เราก็ใช้สถานที่ตรงนี้นะคะ ตรงโดมนะคะ ตรงโดมแม่สุรพีแม่สุรดานะคะ ก็สำหรับใครที่ถามว่าให้ดูนะคะว่าจุดธูปเป็นตัวไหนนะคะ เป็น 375 นะคะที่ตาคำใสบอกนะคะส่วนอันนี้คือเป็นคาถาบูชาแม่นางตะเคียนโสระพีนะคะ พี่ๆพี่ๆแม่ๆทุกท่านนะคะ ใครที่อยากจะขอพรนะคะ ก็ดูผ่านคลิปนี้ได้นะคะ รวมถึงใครอยากจะขอพรพ่อปู่ปาริจิตนะคะ ก็สามารถระลึกนะคะ ตั้งจิตแล้วก็อธิษฐานนะคะ บนก็ได้นะคะ บนในหน้าที่การงานการเงิน เมื่อสำเร็จแล้วนะคะ ก็ค่อยมาแก้บนอย่างที่เราได้บนไปนะคะ
เป็นอะไรไปอยู่ทางนั้นน่ะสบายบ่
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
สบายดี เดี๋ยวตามไปองค์ปู่
เดี๋ยวตามไปใช่ไหมคะ
จะไปพร้อมองค์ปู่เลย
จะไปพร้อมองค์ปู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ ไปพร้อมองค์ปู่เลย
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะพี่ๆอาจจะเห็นนกไหมเนี่ย เอาแบบนี้ละกันนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ นุกก็ได้ยินเสียงนะคะ มีเสียงรำนะคะ มายัง บริเวณด้านหน้าลุงพลป้าแตนนะคะ บริเวณหน้าบ้านนะคะ หรือว่าตรงลานพ่อปู่นะคะ ก็เลยคิดว่าต้องมีการรำแน่ๆเลยนะคะ ก็เลย มาทันพอดีนะคะ อาจจะแบบ <laughs> เกือบไม่ทันนะคะ ก็เห็น แม่ผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็พี่ๆแม่ๆนะคะ ที่รำเนาะ เป็นรำขอพรให้กับ FC นะคะ ที่เดินทางมาถึงที่นี่เลยนะคะ มากันเป็นครอบครัวกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทุกคนด้วยนะคะ พี่ๆไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้อย่าลืมนะคะ สนับสนุนทุกผลิตภัณฑ์นะคะ ผลิตภัณฑ์ชามะดิพีชรีอารูทินแซนนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากบริษัทมนโอมโฮมซับไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์ เจล ล้างหน้า เจลอาบน้ำ ครีมทีพีสกิน เซรั่มทีพีสกิน และซีบัตทอนพัทเบต้ากลูแคน อย่าลืมสั่งในช่อง Adisorn Family นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ